สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการบล็อกหรือปิดกั้นเบอร์โทรศัพท์ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ให้โทรมาหาเราทำยังไง อันนี้เป็นวิธีการที่ภาครัฐ ออกมา สร้างรหัสผ่านร่วมกับ ค่ายมือถือต่างๆ เพื่ออะไรเพื่อปิดกั้นไม่ให้เบอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาคนใน ประเทศเราได้เออเพราะปกติเนี่ยเบอร์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันมักจะเป็นเบอร์ที่มาจากต่างประเทศเออทำไมถึงต้องเป็นเบอร์ต่างประเทศ อืมใช้เบอร์ในไทยไม่ได้เดี๋ยวตำรวจไปรวบตัวเอา <laughs> แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีความชาญฉลาดนะปี้ก็ไม่ได้โง่หรอกเออคือมาโทรอยู่ในประเทศเดี๋ยวตำรวจก็ไปรวบเอาสิเพราะฉะนั้นเขาก็ไปโทรอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอันเนี้ยเขาก็จะเป็นการปิดกั้นเบอร์ที่เป็นเบอร์ของต่างประเทศไม่โทรเข้ามา ก็ได้ระดับหนึ่งนะได้ระดับหนึ่งมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรอ่ะพูดก็พูดเธออ่ะนะมันแต่ก็มีเงื่อนไขที่อืมอาจจะไม่เหมาะกับใครบางคนแต่ก็มีวิธีทางออกอยู่นะวิธีการคืออะไรอ่ะวิธีการก็คือให้คุณกดรหัสนี่ ดอกจันหนึ่งสามแปดดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก อันนี้มันจะมีหน้าต่างเด้งเข้ามาเป็นมันไม่แค่เอ็เดียวมันคือผมลองกดดูแล้วนะ บางอันบางเบอร์ก็ได้ผลนะบางเบอร์ก็ไม่ได้ <laughs> บางเบอร์ต้องไปติดต่อศูนย์เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่อะไรเงี้ยแต่บางเบอร์มันก็ขึ้นเลยนะว่าเออปิดแล้วอะไรเงี้ยไม่ให้ไม่ให้โทรเข้ามาอันนี้เป็นวิธีปิด แล้ววิธีเลิกเหรอไม่ให้ปิดละเปิดล่ะอ่าวิธีเปิดก็ดอกจัน หนึ่งสามแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกอันนี้วิธียกเลิกวิธีเราจะยกเลิกทำไมล่ะ <laughs> ถามก่อน รหัสนี้มันสะมันส่งผลอะไรอ่ารหัสนี้มันส่งผลให้ เบอร์โทรศัพท์ของคุณ ไม่สามารถรับสายจากเบอร์ต่างประเทศคือเบอร์ต่างประเทศโทรเข้ามาในเบอร์คุณไม่ได้นั่นแหละเป็นวิธีการที่เขาคิดว่า น่าจะได้ผล มันก็ได้ประมาณหนึ่งนะสำหรับคนที่มีธุรกรรมก็อาจจะลำบากนิดนึงประเภทแบบ มีลูกหลานอยู่ต่างประเทศ เรียนอยู่มันต้องใช้โทรศัพท์อ่ะมีญาติ อยู่ต่างประเทศบางทีต้องโทรหากันนะอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะสร้างปัญหา ก็มันก็ไม่น่าจะมีปัญหามั้งโลกยุคสมัยใหม่มันเข้าอินเทอร์เน็ตหมดแล้วอ่ะนะพี่นะเออ คงไม่ยากมั้งก็บอก ก็บอกญาติโกโหติกาบอกลูกเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยญาติพี่น้องทั้งหลายเอ้ย เอ่อโทรผ่านไลน์เอาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออหรือโทรผ่าน Messenger ได้ไหมโทรผ่านวิธีอื่นได้ไหมโทรผ่านอะไรก็ได้ที่ผ่านอินเทอร์เน็ตอะไม่ต้องมาผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมเพราะมันจะได้ปิดกั้นตรงนี้ไปอืมนั่นก็มีข้อดีนะมันก็มีข้อเสียนะพี่นะอาแต่ไม่เป็นไรหรอกผมก็ไม่มีทางออกอยู่ดีเลยเราก็เราก็หาทางออกของเราได้เราก็ไปใช้วิธีการโทรในช่องอื่นแทนก็แล้วกันอะไรประมาณนี้อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการ บล็อก เบอร์ต่างประเทศไม่ให้โทรมาเพราะเบอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักจะเป็นเบอร์ต่างประเทศที่โทรเข้ามาแต่ก็ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอืม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ผมพอมิจฉาชีพเป็น เป็นคนที่เป็นเป็นเป็นกลุ่มคนที่มีความชาญฉลาดเรื่อง เรื่องซอกแซกซอกแซกหรือคิด story อะไรเก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ อืมเราก็ เราก็ค่อยๆแก้กันไปนะพี่นะค่อยๆตามไปว่าเขาจะมีวิธีอะไรมาอีกแล้วก็มาอุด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 เอากันแล้วกัน เอามาฝากกันประมาณนี้แหละเพื่อความปลอดขอปลอดภัยของคุณในระดับหนึ่งอันนี้มันจะมีข้อดียังไง เออเอาไปกดให้พ่อให้แม่ให้ญาติให้พี่ให้น้อง คนที่แบบ ไม่ ที่เราคิดว่าไม่ค่อยจะ ทันคนอะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนซื่อ ก็ดีนะคนซื่อน่ะดีนะแต่ว่าบางทีก็ <laughs> มันเขาเขาอาจจะมีโลกของเขาเขาเขาไม่ได้มีโลกแบบอันพิสดารเหมือนคนที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยนะก็กดปิดไปซะเลยหมดเรื่องหมดราวไม่ต้องให้มันโทรมาอะไรเงี้ยเออไม่ต้องให้แก๊งคนเตอร์คอลเซ็นเตอร์โทรมา มันก็น่าจะเป็นประโยชน์เออผมว่ามันเป็นประโยชน์นะผมคิดว่าคนคนที่เป็นพ่อแก่แม่เฒ่าต่างจังหวัด เขาไม่ได้คงได้โทรหาใครต่างประเทศมั้ง แต่ถ้าโทรก็อีกเรื่องหนึ่งนะไปหาทางออกเอาแล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ